สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ตอนสอบโจทย์ปัญหาเลขาคณิตในคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำให้เลือกอยู่ 3 วิธีนะแล้วก็สำหรับตัวอย่างนี้นะจะเอาเหตุผลทางฟิสิกส์มาให้เห็นอีกหนึ่งวิธี ให้สี่เหลี่ยม ABCD เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส AB ยาว 30 เซนติเมตรนะ P เป็นจุดกึ่งกลาง BP 15 เซนติเมตรนะ Q เป็นจุดใดๆบนด้าน CD นะมันก็เกิดรูปสามเหลี่ยม APQ นะ Q นะเป็นจุดที่ทำให้ความยาวเส้นรอบรูปของสามเหลี่ยม APQ มีค่าต่ำสุด จงหาความยาวเส้นรอบรูปของสามเหลี่ยม APQ แล้วก็พื้นที่สามเหลี่ยม APQ นะมีวิธีทำ3วิธีนะแล้วก็ในคลิปนี้ก็จะแปลกสักนิดหนึ่ง เอาเหตุผลทางฟิสิกส์มาใช้ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้นะแบบที่ 1 ใช้เลขาคณิตวิเคราะห์ B พิกัด 00 A พิกัด 0 30นะ C ก็เป็น 30 0 D ก็เป็น 30 30 P จุดกึ่งกลางก็เป็น 15 0 Q ยังไม่รู้ก็เป็น 30 y y เป็นตัวแปรใดๆติดสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะตอนนี้ก็มาดูกันว่าเดี๋ยวเราจะหาค่า y ยังไง AP นะก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็ได้นะหรือจะใช้ระยะทางระหว่างจุด2จุดก็ได้นะในที่นี้สูตรที่เห็นนี่ก็คือระยะทางระหว่างจุด2จุดนะ0ลบ15กำลัง2บวก30ลบ0กำลัง2 PQ นะ30ลบ15กำลัง2บวก y ลบ0กำลัง2แล้วก็ถอดรูท QA นะ0ลบ30กำลัง2บวก30ลบ y กำลัง2แล้วก็ถอดรูทอันนี้ก็เป็นระยะทางระหว่างจุด2จุดบนระนาบนะจัดรูปแล้วนะตัวนี้เป็นค่าคงตัวแยกต่างหากได้เลย15รูท5เพราะฉะนั้นการหาค่าต่ำสุดของ AP บวก PQ บวก QA เราก็คิดเฉพาะพจน์นี้ ค่าต่ำสุดของความยาวเส้นรอบรูปเนี่ย เอาพจน์นี้มาคิดเลขนะหาค่าต่ำสุดของพจน์นี้ เราก็เอาพจน์นี้มาเป็นฟังก์ชัน fy fy นะเขียนสูตรใหม่ได้เป็น เท่าเดิมนะ15อันนี้ก็30ลบ15 y กับ y ลบ0ได้เท่าเดิมนะ30เขียนเป็น60ลบ30กำลัง2ก็ตัวเดิมอันนี้ตัวเดิมแน่นอน จากเดิมเท่ากับนะเปลี่ยนเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ นะ ทำไมมันมากกว่าหรือเท่ากับตัวนี้เห็นไหมนี่ y ลบ0ตัวนี้เป็น10ลบ0ตัวนี้60ลบ30ตัวเดิมแต่ตัวนี้เปลี่ยนเป็น30ลบ10กำลัง2แล้วนะ ทำไมนะ เดี๋ยวจะตอบในหน้าถัดไปนะ ในการทำข้อสอบนั่นแหละนะตัวนี้ถูกต้องตัวนี้ถูกต้องนะเขียนไปก่อนนะ ถ้าครูผู้สอนถามก็เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมกัน คำนวณออกมาแล้วนะ fy มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ15คูณรูท13แล้วก็มีค่าเท่ากับพอดี15คูณรูท13ตอนที่ y มีค่าเป็น10นะ เดี๋ยวก็จะตอบว่าได้มายังไงนะสรุปแล้วความยาวเส้นรอบรูป AP PQ QA รวมกันนั้นนะ มีค่าต่ำสุด15คูณรูท5บวก15คูณรูท13นะเดี๋ยวต่อไปเราก็จะดูว่าเหตุผลตรงนี้คืออะไรนะตอนนี้ ทำครบถ้วนแล้วนะมาเติมเหตุผลทางคณิตศาสตร์กันนะ ทำไมเงื่อนไขที่1เราก็มาดูกันว่า สูตรดั้งเดิมนั่นน่ะบรรทัดนี้นะ30ลบ15มันแฝงความหมายนะ30ลบ15บวก0ลบ y กำลัง2มันแฝงความหมายว่าความยาวระหว่าง PQ ระยะทางระหว่าง PQ นะ60ลบ30นะบวกกับ30ลบ y กำลัง2นะพจน์นี้มีความหมายแฝงเป็นระยะทางระหว่าง QE นะ สามเหลี่ยมนะ PQE ด้าน2ด้านรวมกันยาวกว่าด้านที่3ด้านที่ คำว่าด้านที่3นั้นนะ มันก็คือความยาวท่อนนี้ นะ แต่ความยาวท่อนนี้นะ มันมีการพักที่ตำแหน่งนะ30กับ10นะ เห็นไหมนี่เลข10อันนี้เลข30นะมันมีการ จุดที่มันตัดผ่านพอดี PE นะ ก็มาตอบคำถามกันว่านะทำไมมีค่าต่ำสุดที่10นะ y อันที่2นะเนื้อหาโดยละเอียดนะในคลิปนี้วิธีที่1ก็เอา วิธีมาใช้เลยนะแต่คำอธิบายโดยละเอียดนั้นนะไปดูคลิปหมายเลข871นะจะสอนแนวคิดแบบนี้มีตัวอย่างหลายตัวอย่างนะแล้วก็อธิบายละเอียดกว่าที่พูดตอนนี้นะไปดูเพิ่มเติมได้ ตอนนี้มาดูว่าเหตุผลบรรทัดนี้นะ มาบรรทัดนี้ก็แปลว่า นะจัดรูปธรรมดานะ แต่มันมีความหมายแฝงทางเลขาคณิตก็คืออันนี้คือระยะทางระหว่าง PQ ตัวนี้คือระยะทางระหว่าง QE นะ เท่ากับตัวนี้หมายถึงว่า P มาแวะที่จุดนี้ จากจุดนี้มาที่นี่ในแนวเส้นตรงนั่นเองนะก็คือเส้นตรงที่มีความยาวเท่ากับ15คูณรูท13นี่คือความหมายทางเลขาคณิตเลยล่ะนะ ด้าน2ด้านรวมกันยาวกว่าด้านที่3บางคำว่าเลข30กับเลข10มาจากไหนเห็นไหมเลข10มาจากไหนนี่ไงเลข10เลข30มาจากไหนเห็นไหม นี่คือที่มาของ เหตุผลเลขาคณิตนะ ทำไม y จึงเป็น10ล่ะ นะเหตุผลก็คือถ้าจุดนี้นะอยู่บน เส้นตรง PE แปลว่าความชันท่อนนี้กับความชันท่อนนี้เท่ากัน นะความชันตำแหน่งนี้ก็คือ y ลบ0หารด้วย30ลบ15นะความชันทั้งเส้นเนี่ยนะ PE ก็คือ30ลบ0หารด้วย60ลบ15นะ แก้สมการหาค่า y ได้ y เป็น10นั้นพิกัดจุดนี้คือ30กับ10นะก็อย่าลืมไปดูนะคลิปที่แนะนำนะอธิบายโดยละเอียด นะตอนนี้เราค้นเจอแล้วนะว่าความยาวเส้นรอบรูป APQ ต่ำสุดคือ นะพิกัด Q เป็น30กับ10ได้ความยาวเส้นรอบรูปต่ำสุดแล้ว สามเหลี่ยมสีเขียวนะพื้นที่สามเหลี่ยมสีเขียวนะก็ได้มาจาก นะพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู ABCQ ลบทิ้งด้วยสามเหลี่ยมสีเหลืองสามเหลี่ยมสีม่วง พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู BCQA 1 2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูง ABP 1 2คูณฐานคูณสูง สีม่วง1 2คูณฐานคูณสูงได้พื้นที่ออกมา300ตารางหน่วยนะถ้าใช้เป็นเซนติเมตรก็300ตารางเซนติเมตร อันนี้ก็เป็นวิธีที่1นะ วิธีที่2นะ ค่าต่ำสุดของนะ AP บวก PQ บวก QA AP เป็นค่าคงตัวรู้แล้วนะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ก็เป็นค่าต่ำสุดระหว่างนะ PQ บวก QA PQ บวก QA ใช้เหตุผลทางฟิสิกส์นะมองตัวนี้เป็นมุม นะมองตัวนี้เป็นมุมตกกระทบมุมสะท้อนนะแล้วแต่ว่าวิ่งมาทางไหนนะ จาก A มา Q ตกกระทบและ สะท้อนมาที่นี่ นะระยะทางสั้นสุด นะเกิดตอนที่มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน พอสองมุมนี้เท่ากันเกิดอะไรขึ้น นะ มุมเซตาตกกระทบ เซตามุมสะท้อนเท่ากัน สองมุมนี้เท่ากันแล้วนะ ลาก FQ ตั้งฉาก นะก็แปลว่า มุม FQP นะกับมุม นะ QPC มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน เซตาบวกมุมนี้90เซตาบวกมุมนี้90แปลว่าตัวนี้เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุม PQA ด้วยนะมุม2มุมนี้เท่ากันแล้ว นะแอลฟาตัวนี้นะเท่ากัน เพราะว่าเป็นมุมแย้งนะ มุมแย้งของด้านคู่ขนาน นะแอลฟาบวกเซตา90แอลฟาบวกเซตา90ก็แปลว่าสามเหลี่ยมสีเขียวกับสามเหลี่ยมสีม่วงเป็นสามเหลี่ยมคล้ายละ นะ ใช้ตรีโกณเลยนะขนาดเหตุผลฟิสิกส์ยังใช้แล้วเนี่ยนะใช้ตรีโกณเลยนะไม่เอาอัตราส่วนสามเหลี่ยมคล้ายมองเป็นตรีโกณเลย สามเหลี่ยมสีเขียวแทนนะด้านตรงข้ามมุมหันได้ด้านประชิดมุม y ส่วน15สามเหลี่ยมสีม่วงนะ แทนแอลฟาด้านตรงข้ามมุม30ลบ y ด้านประชิดมุม30แก้สมการหาค่า y ก็10นะ ตัวนี้10ตัวนี้15ได้พื้นที่สีม่วงแล้ว ตัวนี้15ตัวนี้30ได้พื้นที่สีเหลืองแล้ว นะ การคิดแบบเดียวกันเลยนะ พื้นที่สีเขียวก็300ตารางเซนติเมตรอยากได้ความยาวเส้นรอบรูปก็ AP รู้แล้วนะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสตัวนี้ก็รู้ว่า PQ ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส QA ก็ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสจับบวกกันก็15 รูท 5บวกกับ15 รูท 13นะวิธีที่2นะ เอาเหตุผลฟิสิกส์มาใช้ ต่อไปวิธีที่3นะอันนี้ลอกโจทย์กันนะ มาดูว่าวิธีที่3นะ วิธีที่3นั้นนะ ไม่กล้าใช้เหตุผลฟิสิกส์มุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน นะก็ไปใช้เหตุผลเลขาคณิตกัน ให้ DE เป็นภาพสะท้อนของ DA เทียบกับเส้นตรง DC ให้ QE เป็นภาพสะท้อนของ QA เทียบกับเส้นตรง DC สามเหลี่ยมสองลูกนี้เป็นสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการแล้วนะ เขียนเส้นตรง PE นะ PE ตัด CD ที่ R และลากเส้นตรง AR PQ เนี่ย PQ บวก QA เท่ากับ PQ บวก QE เพราะว่าเป็นภาพสะท้อนของมัน สามเหลี่ยม PQE นะด้าน2ด้านรวมกันยาวกว่าด้านที่3บรรทัดนี้มาจากเหตุผลว่าด้าน2ด้านรวมกันยาวกว่าด้านที่3นะ มันจะเท่ากันตอนที่นะ Q เลื่อนมาทับจุด R พอดี นะเพราะฉะนั้นนะ PQ บวก QA มีค่าต่ำสุดตอนที่นะ Q มาทับจุด R มันค่าต่ำสุดเข้ามาก็คือความยาวเส้นตรง PE นั่นเอง อันนี้เอาเหตุผลเรื่องสมมาตรนะ ความหมายแท้จริงนั้นนะจะพิสูจน์โดยใช้อ้างสมมาตรหรือจะใช้คำว่ามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนเป็นเรื่องเดียวกันนะแต่ฟิสิกส์เน้นประยุกต์ใช้งาน นะ พอคณิตศาสตร์ก็แถมพิสูจน์ให้ดูนิดหนึ่งแค่นั้นเอง สามเหลี่ยมสีม่วงสามเหลี่ยมสีเขียวนี่มุมตรงข้ามแล้วเห็นไหม มุมตรงข้าม DE กับ AP ขนานกันสีม่วงกับสีเขียวเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันละ มันอัตราส่วน y ส่วน15ก็เลยเท่ากับ30ลบ y ด้านนี้นะ หารด้วย30แก้สมการ y เป็น10นะ เพราะฉะนั้นพอ y เป็น10คิดเลขแบบเดียวกันเลยนะคณิตศาสตร์แท้อ้างเรื่องสมมาตรนะสร้างการสะท้อนของภาพทางเรขาคณิต ฟิสิกส์อ้างมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน คำตอบเท่ากันนะ ระยะทางเส้นรอบรูปความยาวเส้นรอบรูปต่ำสุดค่าเดียวกัน นะพื้นที่สามเหลี่ยม APQ เท่ากัน300ตารางเซนติเมตร นะมันวิธีที่ดี คือวิธีที่นักเรียนทำได้นะ เราก็สามารถนำเหตุผลทางฟิสิกส์มาใช้ นะ แก้ปัญหาโจทย์เลขาคณิตได้ อ่ะพบกันใหม่คลิปต่อไปนะวิธีที่ดี คือวิธีที่นักเรียนทำได้ สวัสดีครับ